สวัสดีค่ะ อาจารย์จิตไม่แม่นแม่ตังค่ะ วันนี้แม่จะมาเสี่ยงทายพระพิฆเนศน้อยที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย วันที่ สิบหก ตุลานี้ ว่าคนวันไหนจะได้โชคได้ลาภมากน้อยเพียงใดนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเสี่ยงทายพระพิฆเนศต้องท่องก่อนนะคะ โอมสิคเนสายาไสยนมหาโอมสิคเนสายาไสยนมหาโอมสิคเนสายาไสยนมหาคนวันจันทร์จะได้โชคไหมถ้าขอให้พี่เนศน้อยตัวเบาจะได้มีโชคนะคะเกิดโชคเยอะขอให้เบาอุ้ยลอยเลย แสดงว่าคนวันจันทร์นะคะ มีโชคแบบเยอะมากๆฟาดฟาดจุกๆเลยนะคะ และคนวันต่อไปวันพุธกลางวัน โอมสิคเนสายาไสยนมหา ท่องหนึ่งจบหรือสามจบก็ได้นะคะ ขอดูสิวันพุธกลางวันจะได้โชคไหม อุ้ย ยกไม่ขึ้นเลย เสี่ยงทายไม่ได้แสดงว่างวดหน้านะคะวันที่ สิบหกตุลาเล่นได้หอมปากหอมคอเล่นมากไม่ได้เพราะว่าจะไม่ถูกค่ะ เล่นได้นิดหน่อยนะคะ คนวันศุกร์ค่ะ โอมสิคเนสายะไสยะนมหาว่ายกได้แค่ครึ่งเดียวแสดงว่ามีโชคปานกลาง แต่เล่นได้แต่ว่าได้ปานกลาง คือเล่นได้ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มหน่วย ใครอยากจะเสี่ยงทายพี่พิฆเนศนะคะ ก็เชิญมาที่ร้านแม่จิตนะคะ ที่วงเวียนใหญ่หรือโทรมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ตองแปดเจ็ดสองสี่เก้าห้าเก้า นะคะ รับรองว่าคุณจะได้ไม่พลาดความรวยค่ะ บ๊ายบายค่ะ